สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎก็ดูได้นะคะ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงแบบ ผสมผสานระหว่างโหราศาสตร์กับไพ่ยิปซีนะคะพอดีอาจารย์ลองทำคลิปอย่างนี้เพิ่มไปแต่ก็เหมือนมี ลูกค้ามาคอมเมนต์เหมือนกันว่าอยากดูแค่ไพ่อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ ก็ที่จะรับฟังความเห็นของท่านผู้ชมเหมือนกันนะคะว่าเออแบบแบบไหนดีไม่ดีแต่ไหนๆก็ทำไปแล้วขอทำคลิป อ่าเดือนกุมภาพันธ์ให้จบไปก่อนแล้วเดือนหน้าค่อยเป็นไพ่ยิปซีล้วนๆนะคะแล้วก็ อะไรที่เป็นด้านโหราศาสตร์ถ้าอาจารย์อยากจะทำอาจารย์อาจจะทำเป็นคลิปพิเศษบางบางบางช่วงบางตอนในกรณีดาวย้ายก็แล้วกันก็ดีเหมือนกันเพราะบางทีอาจารย์ก็ไม่ค่อยมีเวลา งานพยากรณ์ค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคเรามาดูนะคะว่าอาจารย์จะอ่านจาก ปฏิทินโหรของอาจารย์ทองเจือนะฮะอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วในการบรรยายเรื่อง ลีลาของดวงดาวที่เดินแล้วมีผลกระทบต่อชาวราศีกรกฎแบบไหนในเดือนกุมภาพันธ์นะเรามาดูเดือนกุมภาพันธ์ว่าดาวเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะอันนี้คือปฏิทินดวงดาวนะคะถ้าใครเรียนโหราศาสตร์จะเข้าใจว่า ต้องใช้ปฏิทินแบบนี้ในการอ่านว่าดาวเดินไปราศีไหนแล้วกี่องศากี่ลิบดาอะไรประมาณนี้นะคะเดินแบบไหนพักมนเสิร์ตก็จะเป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แต่เราจะไม่พูดนะเพราะอาจารย์จะแค่พยากรณ์เรื่อง ราวเหตุการณ์นะ โอเคค่ะเรามาดูชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎ ธาตุน้ำนะคะณตอนนี้นะมีเราก็จะเห็นละค่ะทุกคนแหละในแง่ของดาวจรเนี่ยมันจะมีดาวที่ เขาเรียกว่าดาวมารุมมาตุ้มกันหรือมากองกันอยู่ราศีมังกรนะคะราศีมังกรจะเป็นราศีที่ตรงข้ามกับราศีกรกฎเขาเรียกว่าเล็งลัคนา นะคะเพราะฉะนั้น จะมีผลอะไรบ้างอาจารย์จะพูดแค่สามประเด็นคือการงานการเงินความรักแค่นั้นเนาะเรื่องอื่นไม่ต้องพูดเอาประเด็นเรื่องการงานก่อนว่าคนเราก็ต้องการทราบแค่สามเรื่องแค่นั้นแหละนะคะ เรามาดูเรื่องของการงานกรกฎนะคะอาจารย์มองการงานคุณมั่นคงนะจากจากดวงดาวทำไมล่ะ ก็เพราะดาวการงานคุณได้เกษตรนะคะ กัมมะนะคะคือเจ้าเรือนกัมมะคือดาวอังคารนะ กัมมะได้เกษตรอยู่ราศีเมษอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการงานของชาวกรกฎยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกค่ะยังมั่นคงยังมั่นคงต้องบอกงั้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะ จะต้องมาดูช่วงอังคารย้ายอ่ะถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงยี่สิบสี่นะตามปฏิทินเนี่ย ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์อังคารนะคะเจ้าเรือนกัมมะของกรกฎน่ะ จะย้ายไปที่ราศี ราศีพฤษภอืมนะคะย้ายไป ราศีพฤษภแล้ว ไม่เสียนะคะเพราะว่าอะไร อ่าอังคารย้ายไปราศีพฤษภเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ แต่ก็เป็นประเพราะเป็นราศีที่ตรงข้ามกับพิจิกเพราะเพราะอังคารจะครองราศีพิจิกด้วยเมื่ออังคารย้ายมาที่พฤษภเนี่ยอังคารเนี่ยอังคารก็จะได้มาตรฐานเป็นประ แต่คำว่าเป็นประเนี่ยอย่ามองว่าเสียนะคะเพราะเขามีมาตรฐานราชาโชคด้วย แล้วดาวเป็นประจะฟื้น พวกเป็นประเป็นนิดเนี่ยถ้าเขามีดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเข้ามาเนี่ย ดาวจะฟื้นนะคะเพราะฉะนั้นดาวราหูตั้งรับอยู่ราศีพฤษภเมื่ออังคารย้ายไปอาจารย์มอง ในความหมายภพแต่ละราศีไม่เหมือนกันนะคะเผอิญว่าชาวกรกฎเนี่ย ราหูอยู่ภพลาภะใช่ป่ะในเมื่ออังคารย้ายเข้าภพลาภะแล้วไปไปกุมกับราหูที่เป็น คู่ธาตุลม คู่ธาตุลมก็จะทำให้ความเด่นของเรื่องโชคลาภเรื่องหน้าที่การงาน ของชาวกรกฎเนี่ยเด่นขึ้นต่อให้นะคะ ราหูมาจากเรือนอะไรมาจากเรือนมรณะอืมมาจากเรือนมรณะแล้วก็มี เขาเรียกเขาเรียกว่าอ่าดาว แลกเรือนอ่านะคะเพราะว่าเรือนพฤษภเป็น เป็น เป็นเรือนของดาวศุกร์เนาะดาวศุกร์มาอยู่เรือนของราหูเห็นไหมคะเป็นการเป็นการแลกเรือนมันก็คือเกษตรย่อยๆนะตามความหมายทางโหราศาสตร์ แล้วก็ยังมากุมกับที่ได้คู่สมพลนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็น่าจะเปลี่ยนแปลงในแง่ของ ต่อให้จะมรณะมันก็น่าจะแปลว่าหนึ่งนะ ชาวกรกฎอาจจะมีบางท่านที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีบางคนไปกินตำแหน่งใหม่ความรับผิดชอบใหม่ๆหรือใครอยากย้ายงาน ไม่ได้แปลว่าออกจากงานแบบถูกไล่ออกนะแต่คุณจะออกจากเองเพราะคุณมีที่ใหม่เสนอ โอกาสดีๆในเรื่องงานคุณต่างหากล่ะและมีโอกาสจะเกิดขึ้นในวันที่ดาวย้ายนี่แหละนะคะช่วงก่อนดาวย้ายสักสามวันหลังดาวย้ายสักสามวันก็ได้ดาวอังคารย้ายยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกสี่ปีนี้นะคะ เพราะนั้นก็จะส่งผลดีในแง่ของการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องงานเพราะความหมายลาภะคือโชคลาภ อ่ะอยู่แล้วนะคะอาจารย์มอง มองประเด็นนี้นะคะเพราะว่าเขาแลกเรือนกันได้เกษตรย่อยและได้คู่ธาตุลม ได้ตำแหน่ง ราชาโชค เพราะฉะนั้น มันเลยมองในมุมในมุมบวกมุมดีมากกว่ามุมเสียแล้วอย่าลืมช่วงนั้นอู้ดาวจันทร์ ซึ่งเป็นตนุรักษ์ของชาวราศีกรกฎนะวันที่ยี่สิบสี่ ย้ายมาอยู่ตำราศีของตัวเองได้เกษตรนะคะ อ่านะคะอาจารย์เลยมองว่าสองแปดเป็นคู่สมพล เขาเรียกว่าโยกถึงกันนะคะ ก็ให้ผลดีอ่ะให้ผลดีในแง่ของเงินเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องงานด้วย นะคะ ทำไมผลประโยชน์ในเรื่องเงินงานเอาพูดต่อเรื่องการเงินได้เลยนะคะเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของราศีกรกฎ นะคะอยู่อยู่กุมกับดาวศุกร์ซึ่งมาจากลาภะใช่ไหม นะคะ แล้ว ศุกร์เนี่ยเป็นลาภะพันธุบางคนซื้อบ้านซื้อรถหรือเปล่า หรือบางคนที่เป็นในหน้าขายที่ดินขายบ้านอ่ะ หรือใครคิดอยากจะขายซื้อขายเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะ ในตำแหน่งพันธุนะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสดีๆนะคะก็เลยมีโอกาสดีในเรื่องเงินเรื่องงานนี่แหละประมาณนี้นะกรกฎอ้าวคุณมาดูเรื่องของความรักคุณบ้าง ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ เราจะมองเดือนกุมภาพันธ์แต่วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยชาวกรกฎก็คือตำแหน่งปัตตนิคู่ของก็คือราศีมังกรที่มีดาวเล็งรักคุณอยู่เนี่ย โดยเฉพาะ เสา เล็ง เล็งเรือนของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเสาเป็นประหรือ เอ่อ จริงๆแล้วถ้าบอกว่าเสาเล็งเนี่ย ในด้านของโหราศาสตร์เขาจะบอกว่า ดวงแตกหรืออะไรประมาณนี้นะแต่ก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะขนาดนั้นที่อาจารย์อธิบายไปนั่นแหละค่ะว่า มันมีดีและมีเสียเราก็ต้องมองจังหวะของดาวที่มีการเดินการย้ายบ้างนะคะเพราะฉะนั้น ในเมื่อดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ได้เป็นเกษตร นะคะแต่มาตรฐานเขาก็เป็นประสำหรับ ชาวราศีกรกฎนะ ก็เลยมองว่าในเรื่องของความรักอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะเพราะมีดาวศุกร์เข้ามากุม นะดาวศุกร์ก็มาจากเรือน ลาภะพันธุก็เป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องของความรักที่จะมีกระทบกระทั่งเพราะเป็นคู่คู่ศัตรูกันนะคู่ระทมขมขื่นแหละถ้าจากความหมายของ ทางโหราศาสตร์ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เอ่อไม่เข้าใจกันมีเรื่องบาดหมางเรื่องของมือที่สามอะไรก็ได้นะเพราะ ดาวพุธ ดาวพุธมาอยู่ เล็งอยู่ด้วยและดาวพุธมาจาก เรือนอะไรเรือนวินาศไงฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่สามหรือเรื่อง คนอื่นที่มาทำให้ ผิด หมางน้ำใจกันอันนี้ก็ต้องระวังไว้นะ แต่เรื่องของการ เลิกรากันไปหรืออะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ ชาวกรกฎกับคนรักที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมในการปรับอ่ะ ปรับความเข้าใจกันอย่าอีโก้อ่ะมีอะไรที่ยอมกันได้ยอม อาจารย์มองก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นต้องมามาเลิกกันก็ได้นะ เออไม่ต้องขั้นนั้นก็ได้อาจารย์จะมองอย่างนี้นะเออหรือบางทีก็อาจจะแก้เคล็ดพากันไปทำบุญหน่อยก็ได้นะถ้าใครที่อยู่ร่วมชีวิตกันอยู่นะคะ เออประมาณนั้นก็ก็น่าจะยังพอพอทุเลานะคะพอทุเลาต้องบอกงี้นะ เพราะว่าบางคนถ้าข้อดีนะเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวความรักเหมือนกันเนาะอยู่เรือนลาภะก็เป็น เรือนของเพศตรงข้ามอยู่แล้วด้วยนะคะอาจจะย้ายเข้าไปอยู่เรือนมรณะอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะมองดีในแง่ของ การห่างกันอ่าคนรักไปทำงานทางไกลหรืออะไรประมาณนี้นะคะอืมก็จะมีเรื่องของพวกนี้ถ้ามองว่าให้มัน ดาวให้มันซอฟลงเนี่ยอาจจะมองว่าห่างกันสักระยะ นะคะ หรือเวลาแก้เคล็ดอาจารย์จะแนะนำนะว่าใครที่ทะเลาะกันเรื่องของคู่เนี่ยถ้ากรณีเป็นคู่สามีภรรยา ก็อย่า อย่าแยกห้องนอนแต่แยกเตียงนอนได้นอนห้องเดียวกันแต่นอนคนละเตียงคนนึงนอนพื้นคนนึงนอนบนเตียงอย่างนั้นน่ะช่วงที่ดาวมันเดินอ่าแบบไม่ไม่สามัคคีกันเดินเป็นปัญหาเนี่ยมันก็พอที่จะ แก้ไปตามจังหวะของดวงดาวได้นะคะอาจารย์ขอแนะนำประมาณนี้นะ โอเคเรามาดูต่อด้วยไพ่กันต่อเลยนะคะ ชาวกรกฎคุณได้ไพ่สองเหรียญนะ ได้ไพ่ Tower ได้ไพ่ Palace of Coin สิบถ้วย ไพ่วันนี้อาจารย์แปลอาณาจักรเหรียญก็แล้วกันนะคะ เป็นความยิ่งใหญ่นะ เอ่อ สาม สามดาบ หกไม้เท้าแล้วก็อืมคุณได้ไพ่ความยิ่งใหญ่นะ Palace of Wands ได้ห้าถ้วย สิบไม้เท้า The Emperor Wheel of Fortune สิบดาบโอเค <coughs> ไพ่ขึ้นปัญหานะคะ อืมมีไพ่ขนาบ เป็นไพ่สิบดาบกับ Tower ขนาบตัวคนอยู่ตัว บุคคลที่ยืนอยู่เหมือนถือเหรียญสองเหรียญในการ เขาเรียกว่าชั่งน้ำหนักในการตัดสินใจอะไรบางบางอย่างในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะอาจารย์มองเนาะ เพราะฉะนั้นถามว่า ตัวช่วยเราจะไปดูที่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งตีโกนหรือตำแหน่งโยกก็ได้นะคะ ตำแหน่งโยกก็จะมีไพ่ Wheel of Fortune ที่น่าจะคลี่คลายอยู่นะ เอาพูดทีละประเด็นเอาเรื่องงานก่อนเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องงานเนี่ยตำแหน่งการงานคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะเพราะฉะนั้นมีสิบไม้เท้า อยู่ด้านหลัง ของตำแหน่งการงานแปลว่าแบกรับภาระความรับผิดชอบอยู่นะคะเรื่องงาน แต่งานคุณก็ยังมีความมั่นคงเพราะมี The Emperor คือความยิ่งใหญ่ไพ่จักรพรรดิ นะคะแต่งานมันหนักมันเหนื่อย อาจจะถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ในแง่ของความรับผิดชอบงานเนี่ยไพ่สิบไม้เท้า ไม้ที่เทินอยู่บนหลังอ่ะเห็นไหมคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกความรับผิดชอบหนักมากในเดือนนี้นะคะ แต่พอมีไพ่ Tower เนี่ยมันอาจจะแปลในแง่ของอย่าลืมไพ่ข้างหน้าเป็นไพ่ดีอาณาจักรเหรียญเนี่ย อาจจะแปลว่าคุณจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าสละบางอย่างในเรื่องของงานโปรเจกต์บางอย่างหรืออะไรที่มันทำแล้วมัน มันไม่เห็นความก้าวหน้าบางอย่างเราจะต้อง ตัดมันออกไปต้องตัดสินใจอย่ามาลังเลนะคะคำว่าสองเหรียญน่ะคุณต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจ การตัดสินใจเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่จะต้องเสียไปบ้างแต่การเสียหายบางอย่างแต่ทำให้เหตุการณ์มันดีขึ้นก็ควรจะทำนะคะมันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะ อาจารย์มองประมาณนั้นนะคะในเรื่องของเนื้อหาของงานนะว่ามันมีโอกาสจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอ่อต่อไปในเรื่องของการเงินเป็นไพ่ Tower นะคะ ไพ่ Tower ในการเงินเนี่ยมันแปลว่าคุณมีเกณฑ์จ่ายดีที่สุดคุณจ่ายซ่อมรถซ่อมบ้านหรือบางคนจ่ายในเรื่องของสุขภาพบางคนมีเกณฑ์หมอนัดผ่าตัดอะไรทำได้เลยค่ะเป็นการจบปัญหาไปเลยนะคะหรือบางคนศัลยกรรมเสริมความงามในช่วงนี้ก็เป็นการแก้ดวงซ่อมดวงไปได้เลย นะคะมันก็จะคลี่คลายในแง่นั้นจากไพ่นะคะในเรื่องของการจ่ายเงิน นะคะเป็นการจ่ายเงินแล้วได้ประโยชน์อืมนะคะไม่ไม่ใช่เสียเงินแล้วไม่มันไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมไอ้คำว่า Tower เนี่ยนะคะมันมีเกณฑ์จะต้องจ่ายอยู่แล้วแหละโดยเฉพาะต้นต้นเดือนกุมภาก็ได้นะคะแต่มันก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นได้เพราะตำแหน่งถัดไปยังเป็นไพ่อาณาจักรเหรียญหรือไพ่สิบถ้วยที่บ่งบอกว่าหลังจากมันมัน เขาเรียกว่าก้าวข้ามปัญหาได้โอกาสเงิน มันก็ยังมีเข้ามาถึงตัวคุณอยู่โอกาสหารายได้ ก็มีโดยเฉพาะแต่ถ้าไพ่เสียๆอย่างนี้ใครทำอาชีพขายประกัน นะคะ อาชีพเกี่ยวข้องอยู่ยาเคมีน้ำมันอุปกรณ์ก่อสร้างนะเกี่ยวข้องกับอสังหา อะไรพวกนี้นะจะมองว่าดีนะแต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงว่าคุณผ่านไม่มันไม่ได้นะคะก็ยังสามารถที่จะ สหชาคือการติดต่อสังคมดีลงานคุณยังมีโอกาสได้รับ ความร่วมมือช่วยเหลืออยู่นะคะไพ่สิบถ้วยขยายด้วยไพ่ Palace of Coin หรือตำแหน่งครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องก็ยังให้การสนับสนุนหรือเป็นมิตรภาพกับคุณอยู่นะคะในตำแหน่งบุตตะสามดาบอาจจะเครียดในเรื่องของลูกน้องบริวารได้นะคะลูกน้องอาจจะ มีเกณฑ์ออกจากงานคุณต้องหาลูกน้องใหม่นั่นก็เป็นไปได้นะคะนะเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ไปถึงตัวตนของคุณในตำแหน่งที่ห้านะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นนะคะ เอ่อแล้วก็ ในตำแหน่งอรินะเป็นหกไม้เท้าอาจารย์มองว่าศัตรูไม่มีนะเพราะเป็นความหมายดีแต่ถ้าใช้ความหมายคำว่าหกไม้เท้าให้เกิดประโยชน์คือช้าๆได้พระเล่มงามเพราะฉะนั้นทำอะไรมันอาจจะต้องใช้เวลาในการในการไต่เต้าในการพยายาม ที่จะเรียนรู้งาน เกิดทักษะเกิดเขาเรียกว่า ประสบการณ์หรือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันจะทำให้คุณมีความคิด สร้างสรรค์มีอะไรขยับขยายผลงานคุณไปเองแหละนะคะใช้ความหมายคำว่า ช้าๆได้พาเล่มงามให้เกิดประโยชน์ได้ในตำแหน่งอรินะคะส่วนตำแหน่งเล็งลัคนาเนี่ย เป็นไพ่อาณาจักรไม้แปลว่านั่นแหละค่ะเรื่องงานก็น่าจะคลี่คลายได้เพราะมันเป็นไพ่งานนั่นเองนะคะ งานคุณก็มีโอกาสจะดีขึ้นมีโอกาสที่แก้ไขปัญหาได้นะคะรับรองเลยอันเนี้ยนะคะ โอกาสที่ดีขึ้นเริ่มตั้งแต่กลางๆเดือนเป็นต้นไปของเดือน กุมภาพันธ์ได้นะคะเพราะเราพูดเดือนกุมภาพันธ์เนาะหรือตำแหน่ง ความรักใหม่ๆน่าจะไม่ค่อย work ในเดือนนี้สักเท่าไหร่ นะคะ สำหรับชาว ราศีกรกฎนะคะในตำแหน่งรักใหม่ๆเพราะเป็นไพ่สามดาบเนาะในตำแหน่งสุขภาพจะเป็นโรคเครียด ความดันไมเกรนอาจจะมีปัญหานะคะ และไพ่ขนาบอยู่เงี้ยให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุตามมาด้วยให้แก้ดวงบริจาคเลือดบริจาคโลงศพปล่อยปลานะคะจะช่วยคลี่คลายขึ้นนะคะ ตำแหน่งโชคลาภอาจจะได้ Wheel of Fortune ลาภะอาจจะได้จากเลขทะเบียนบ้านได้เหมือนกันหมายเลขสิบนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นอยู่ด้านหลังลัคนาจะพอมีโชคอยู่เหมือนกัน นะคะแต่อาจารย์ก็จะเปิดเพิ่มเติมจากเลขนำโชคของ ไพ่ Oracle นะคะ เลขนำโชคจากไพ่ Oracle ของคุณได้สามแปดนะคะแล้วก็หกหกค่ะสำหรับ ชาวราศีกรกฎนะคะโอเคขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ